ตกตะลึงคำทำนายแม่นอย่างกับตาเห็น น่าเหลือเชื่อมหัศจรรย์มากเมื่อหมอปลายพายกระซิบ ได้เห็นนิมิตพิศวงว่าดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีธนูนั้น เตรียมตัวให้ดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับราศีธนู ดวงชะตาพลิกฟื้นจากร้ายจะกลายเป็นดีหนี้สินจะหมดไป ดวงชะตาจะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เพราะจะมีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคอยดลบันดาลให้มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาดวงชะตา มีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง เงินล้านจะหล่นทับ ความรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้านของท่าน ปี 2025 นี้ หมอปลายทักแรง จงเตรียมตัวให้ดีๆ ท่านผู้ฟังคะโดยเฉพาะผู้ที่เกิดในราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในราศีธนู เป็นคำทำนายที่แม่นยำที่สุด เพราะหลวงปู่มหาศิลาและหมอปลาย ต่างก็ได้ทำนายทายทักถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีธนูเอาไว้ว่า ปี 2025 ดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ความรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ดวงจะเฮง ดวงจะปัง ดวงชะตาของท่านจะก้าวทับเงินล้าน ดวงถึงคราวที่จะร่ำรวย ดวงจะหลุดพ้นจากหนี้สิน และความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง รวมทั้งปัญหาหนักใจต่างๆ ที่เคยเผชิญมา สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคและความกังวลใจ จะค่อยๆจางหายไป จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือ ผลบุญที่ท่านสร้างสมมานั้น เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะดลบันดาลให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนูนั้น เคลื่อนย้ายเข้าสิงสถิต ฐานดวงพกทรัพย์ ซึ่งเป็นฐานแห่งดวงชะตาเงิน ดวงชะตาทอง ปัฏฐานดวงที่เด่นที่สุด ทำให้ดวงรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ดาวรุ่งพุ่งแรง ดวงจะเฮง ดวงจะปัง ดวงจะดีสุด ดีสุดในรอบ 9 ปีเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาจะพลิกผันจากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาที่เคยติดขัดและขัดสน ก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง จะมีเงินไหลมาเทมาจากการทำงาน และธุรกิจที่ทำอยู่ จะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือ ดวงชะตาจะมีแต่สิ่งดีๆและสิ่งมงคลเข้าหา วาสนาจะได้จับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืนเพราะจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือนท่านจะถูกหวยรวยเบอร์โชคลาภจะมาเต็มแบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันความรวยจะเข้าประตูหน้าบ้านขอองค์ท่านพระหมอดูดังหลายๆสำนักต่างก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนูนั้นดวงจะรุ่งพุ่งแรงดวงจะโดดเด่นสุดๆเอาช้างมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ดวงชะตาเกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวยถึงแม้ว่าในช่วงเริ่มต้นของชีวิตจะค่อนข้างลำบากดิ้นรนต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรักเรื่องไม่เข้าใจคนในครอบครัวเรื่องปัญหาหนี้สินแต่ถ้าอดทนหมั่นทำบุญทำความดีคุณก็จะผ่านมันไปได้ เพราะบุพกรรมดีที่ท่านนั้นได้สร้างมาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำดวงชะตาฟ้าจะเปิดทางรวยทำให้ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโต แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ให้ตัวของท่านนั้นสาธุการดังๆเอาไว้ได้เลยราศีธนูเป็นราศีที่อยู่ระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมเป็นราศีธาตุไฟ และอยู่ภายใต้การปกครองของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาความก้าวหน้าและความโชคลาภ ชาวราศีธนูมักเป็นคนมองโลกในแง่ดีมีพลังในการแสวงหาความรู้และรักอิสระดวงชะตาของชาวราศีนี้มีแนวโน้มที่จะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่น่าสนใจเสมอชาวราศีธนูเป็นคนที่มีพลังแห่งความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต พวกเขาเป็นนักผจญภัยที่รักการเดินทางเพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆและมีความสนใจในปรัชญาและความหมายของชีวิต ชาวราศีธนูไม่ชอบการถูกจำกัดหรือต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดพวกเขาต้องการอิสระในการคิดและตัดสินใจ เป็นคนที่มีพลังบวกมองหาสิ่งที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคมีความเป็นนักปราชญ์สนใจในเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณศาสนาและหลักปรัชญาของชีวิต ขี้เบื่อและรักการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบทำสิ่งใดเดิมๆซ้ำๆและต้องการความท้าทายเสมอ ดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีธนูความรักของชาวราศีธนูมักเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความท้าทายพวกเขาเป็นคนรักโรแมนติกแต่ก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวและอิสระในการใช้ชีวิต คนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางหรือการร่วมกิจกรรมที่ตนสนใจ ควรเปิดใจรับคนที่มีทัศนคติคล้ายกัน คนมีคู่ความสัมพันธ์อาจจะต้องการความเข้าใจ และการปรับตัว ชาวราศีธนูจะต้องเรียนรู้ที่จะให้ความมั่นคงกับคู่รัก และลดความรักอิสระลงบ้าง ดวงชะตาด้านการงานของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูมักเหมาะกับงานที่ไม่ต้องอยู่กับที่นานๆ และให้โอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ งานที่เหมาะสม งานด้านการศึกษาการท่องเที่ยวการตลาด นักเขียนนักปรัชญา และอาชีพที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ โอกาสและอุปสรรคปีนี้ มีแนวโน้มได้รับโอกาสใหม่ๆ ในงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือการขยายธุรกิจ แต่อาจต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่รีบร้อนจนเกินไป ดวงชะตาด้านการเงินของชาวราศีธนู ดวงการเงินของชาวราศีธนู ขึ้นอยู่กับความสามารถในการจัดการของพวกเขาเอง โดยทั่วไปมักมีโชคลาภเข้ามา แต่ก็ต้องระวังในการใช้จ่ายเกินตัว รายรับมีโอกาสได้รับรายได้จากหลายช่องทาง โดยเฉพาะจากงานเสริมและการลงทุน รายจ่ายควรวางแผนการเงินให้ดี หลีกเลี่ยงการใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ดวงชะตาด้านสุขภาพของชาวราศีธนู สุขภาพของชาวราศีธนู โดยทั่วไปแข็งแรง แต่ควรให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายและจิตใจ สุขภาพกายควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และดูแลเรื่องอาหาร สุขภาพจิต ระวังเรื่องความเครียด จากการทำงานและการเดินทาง ควรหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ปี 2025 นี้ ชีวิตท่านจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะชะตาชีวิตของท่านนั้นได้ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว ว่าดวงชะตาจะมีการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินร่ำรวยเงินทอง ดวงทางด้านการงานและดวงทางด้านการเงินจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก การงานจะราบรื่น การเงินจะต้องตัวทำธุรกิจ สิ่งใดที่ประสบผลสำเร็จ รวมถึงสิ่งที่คิดที่ฝันไว้ ก็จะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เข้ามาแล้วฝากทุกท่านกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคจากคำทำนายนี้ และถ้าหากท่านใดอยากให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาคำทำนายดีๆนี้เอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่าน เอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดในราศีธนูทุกท่านด้วย เพราะดวงชะตาถึงคราวที่จะหลุดพ้นทุกปัญหา รวมถึงเรื่องทุกข์ใจต่างๆก็จะละลายหายสิ้นไปจากดวงชะตา ที่ไม่ดีก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ดวงทางด้านการเงินและการงานจะพุ่งขึ้นหนักและจะเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด การเงินจะคล่องตัว จะมีเงินนอกไปปลดหนี้ปลดสิน จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะดวงชะตาท่านในปี 2025 นี้ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือน เป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะถูกหวย 30 ล้าน แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝัน เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ความทุกข์ยากลำบากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ดวงชะตาจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะในเดือนนี้ดวงเฮงดวงปัง ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเศรษฐีเงินล้านของชาวราศีธนู จะถูกเปิดทำให้การเงินราบรื่น ทำธุรกิจสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ การค้าขายไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทอง ดวงจะเฮงดวงจะเด่นสุดๆ ดวงจะพุ่งรุ่งพุ่งแรง การเงินปังโชคลาภจะมาจับเงินล้าน เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตถึงคราวแล้วที่จะบอกลาความจนเสียที ชีวิตจะมีแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ความทุกข์ยากลำบากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เพราะบุญเก่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำ ชี้นำทางประทานพร ให้คนที่เกิดในราศีนี้ ดวงชะตาในเดือนนี้ถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะคนที่เกิดในราศีธนู เป็นคนที่มีดวงเด่นติดตัวมาตั้งแต่เกิด คือมีดวงเฮงดวงรวยดวงมหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองทำให้เป็นคนที่มักจะเจอแต่โชคลาภเข้ามาหา วาสนาได้จับเงินแสนเงินล้าน แบบไม่คาดคิดคาดฝัน หมอดูหลายๆสำนักต่างก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนู เป็นคนที่มีดวงชะตา มีดวงเงิน ดวงทอง จะดึงดูดสิ่งดีๆ และเป็นสิ่งที่มงคลเข้าหา อุปสรรคและปัญหาต่างๆรวมไปถึงเรื่องทุกข์ใจต่างๆที่เคยถาโถมเข้ามาในชีวิตก็จะละลายหายสิ้นไป หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะพบเจอแต่ความรุ่งเรืองไม่ว่าจะทำธุรกิจสิ่งใดก็จะราบรื่นและประสบผลสำเร็จสิ่งที่เคยติดขัดขัดสนก็จะกลับมาราบรื่นสมหวังทุกประการโชคลาภจะเข้าหาดวงชะตาหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านการเงินการงานดวงชะตาจะหมดเคราะห์หมดโศกจะกลับมารุ่งเรืองมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือเพราะบุพกรรมดีที่ท่านสร้างไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนกำลังส่งผลกับตัวของท่านแล้วชีวิตของคนที่เกิดในราศีธนูเหมือนกับฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเปรียบเสมือนกับชีวิตของท่านก่อนจะประสบความสำเร็จก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมายแต่พอผ่านพ้นไปได้ชีวิตก็จะพบเจอแต่ความสุขสบายและราบรื่น เพราะคนที่เกิดในราศีธนูเป็นคนที่ดวงแข็งตายยากสุดๆตกอับได้ก็ไม่นานสามารถตั้งหลักใหม่ได้อยู่เสมอเพราะบุญกุศลที่ท่านได้สร้างมาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำดวงชะตาให้พบเจอแต่ความร่ำรวยมั่งคั่งเพราะว่าคนที่เกิดในราศีธนูนั้นชอบเข้าวัดทำบุญและชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากทำให้ผลบุญเหล่านั้นส่งผลย้อนกลับหาตัวท่านทำให้ตัวของท่านนั้นดวงชะตาเปิดดวงการงานการเงินเปิดดวงเศรษฐีเปิดไม่ว่าจะทำอะไรก็เฮงก็ปังและง่ายไปหมดรวมถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อหวยลอตเตอรี่ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงแม้ว่าตัวของท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นของท่านอยู่ดีเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวและขอแสดงความยินดีกับราศีธนูทุกท่านด้วยที่จะหมดเคราะห์หมดโศกพ้นจากความยากลำบากทั้งหลายทั้งปวงเพราะความร่ำรวยกำลังจะมาถึงตัวของท่านแล้วให้ตัวของท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐานเอาแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่รถป้ายแดงรวมถึงทรัพย์สินของมีค่าต่างๆก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังจะเป็นกุศลอย่างมากต่อตัวของท่านแล้วคำทำนายดีๆนี้จะเกิดขึ้นจริงในอีก3วัน7วันข้างหน้า ให้ตัวท่านนั้นเตรียมรับความร่ำรวยกันได้เลย การทำบุญเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงชะตาธรรม ให้ชีวิตราบรื่นเจริญรุ่งเรือง และมีความสุข ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของการกระทำหรือไม่ การทำความดีส่งผลดีต่อจิตใจและสังคมเสมอ ต่อไปนี้คือแนวทางการทำบุญที่ได้บุญกุศลมาก รวมเคล็ดลับในการทำบุญให้เกิดผลสูงสุด การทำบุญสม่ำเสมอ ช่วยเสริมสร้างบารมี ทำให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่จำเป็นต้องทำบุญครั้งละมากๆ แต่ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ทานทุกวัน หรือการไหว้พระทุกเช้า และนี่คือเคล็ดลับการทำบุญเพื่อเสริมดวง ให้ได้บุญกุศลมากขึ้น เคล็ดลับที่ 1 การทำบุญด้วยการให้ทาน การให้ทานเป็นบุญที่ทำได้ง่าย และส่งผลให้ชีวิตดีขึ้น เช่น ถวายสังฆทาน ควรเลือกของที่พระสงฆ์ใช้ประโยชน์ได้จริง เช่น อาหารแห้ง ยารักษาโรค หรือหนังสือธรรมะ บริจาคเงินหรือสิ่งของให้ผู้ยากไร้ เช่น บริจาคให้เด็กกำพร้า คนชรา หรือผู้ที่ประสบภัย ให้อาหารสัตว์จรจัด เป็นการช่วยเหลือสัตว์ที่ไม่มีที่พึ่ง ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เช่น ให้ทุนการศึกษาเด็กขาดแคลน เคล็ดลับที่ 2 การทำบุญด้วยการรักษาศีล ศีลบารมีการรักษาศีลเป็นการทำบุญที่ได้บุญสูง เพราะเป็นการทำด้วยจิตใจสงบ และไม่สร้างกรรมใหม่ การรักษาศีลห้าเป็นประจำ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่เสพของมึนเมา รักษาศีลแปดหรือศีลอุโบสถในวันพระ เพื่อฝึกฝนตนเองให้มีจิตใจที่สงบ และมีสมาธิ เคล็ดลับที่ 3 คือการตอบแทนคุณพ่อแม่ การตอบแทนพระคุณผู้ให้กำเนิดมา ย่อมประเสริฐกว่าการทำบุญด้วยวิธีอื่น เพราะพ่อกับแม่เปรียบเสมือนพระประจำบ้าน ใครที่เลี้ยงดูพ่อแม่ทำดีกับพ่อแม่ จะไม่มีวันอับจน จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และทำสิ่งใดก็จะราบรื่นประสบความสำเร็จ ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยเงินทอง สีมงคลของราศีธนูได้แก่สีน้ำเงิน สีขาวและสีแดง เลขมงคลได้แก่เลข 3 เลข 7 เลข 9 สุดท้ายนี้หากใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จนจบ ขออำนวยอวยพรให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรงและความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่มุ่งหวัง ขอให้คุณมีทรัพย์สินเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือทำงานใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ขอให้ความร่ำรวยมาเคาะประตูหน้าบ้านของท่าน ในเร็ววันด้วยเทอญ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ